เป็นคนโสดนี่ หน่วยนู่นอ่ะ โว้
อะไรลูก กินอะไร เผ็ดไหม วันนี้หนูไปโรงเรียนไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ข้าว
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไร
วันศุกร์
วัน
วันเสาร์วันอาทิตย์2 วัน
โอ้หยุด2 วันจ้ะ
แม่ครูบอกให้หยุดกี่วัน
2 วัน
วันอะไรมั่ง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์กับวันอะไร
วันเสาร์
กับวันเสาร์ โอเค
ในงานไอ้กดลงไป
แค่ว่าทอดปลา วันนี้ฝนตกพี่น้อง สายๆพุ่นละจังสิออกไป แจกไส้กรอกครับผม ตอนนี้กำลังมืดมาเลยครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวช่วงบ่ายๆจังสิออกไปแจก ช่วงเช้าแจกบ่ได้ดอกฝน เดี๋ยวจักหน่อยครับผม ผู้ใดอยากได้ปลาดุกแดดเดียวครับผมปลาดุกเนี่ย ทอดเหลืองๆสิกินกับข้าวเหนียว
พรุ่งนี้แม่ไปแจกโรงทานเหรอ
ฮะ
วันนี้
วันนี้ค่ะ
วันนี้เหรอ
จ้า
หนูก็ไปแจกช่วยแม่นะ
คุณหยอง
คุณหยอง
เอาผู้ใดพาวางกันอีก
ผู้ใดอยากได้สนใจคอมเมนต์แรก ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ สอบถามได้ครับผม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับ แต่อยากให้ เพื่อนๆได้กินของแซ่บๆด้วยกัน กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียว สุดยอด มื้อนี้แพรวาสิ ซุปหน่อไม้ส้ม ครับผม ซุปหน่อไม้ส้มกิน แซ่บๆเบิ่งกันนะกินกับข้าวแซ่บๆเบิ่งกันนะพี่น้อง นี่ ต้มแล้วหน่อไม้ส้มต้มแล้วครับผม ตาเพิ่นทอดปลาค่ะเดี๋ยว บักพริกที่เฮาต้มกับหน่อไม้ส้ม
ตะเกียบนะคะ
ตำบักพริกแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มเลยครับผม แล้วคนก็บ่มักแบบต้มก็มีเด้อพี่น้อง แบบหน่อไม้ส้มซุปเลยก็ได้ แต่ว่าเฮาต้ม ผู้เฒ่าเขาเจ้าแบบบ่ต้มแล้วเขาเจ้าซุปเลยครับผม มื้อนี้ได้ อิหยังก็เขาเอิ้นแป้นใหญ่ๆแหม
เป็นไง สมบ่
บ่ส้มเด้ข้อยล้างน้ำสองน้ำ
ไม่ได้กินหรอกนะ
ฮะ ส้มอยู่จังนะ ซิมเมืองก่อนเด้อพี่น้องว่า มักแบบเปรี้ยวหลายบ่ ก็ล้างน้ำสะอาด ออก แต่อันนี้ตะหน่อย ล้างสองน้ำ ก็เลย เอาสมนิดๆครับ
ครอบครัว
ใส่ข้าวคั่วครับ ผงนัวครับผม กินกับยอดกระถินอ่อนเด้อพี่น้องเด้อหน้านี้มันหน้าฝนเนาะ น้ำปลาร้า ต้นหอมผักซี่ นี่ ต้นหอมผักซี่ ใส่ ใบขิงไปน้ำมันจังหอมครับผม โคเล่โคเล่เข้ากันครับผม กินกับปลาดุกทอดครับผม นี่เห็นบ่ สีสัน ซุปหน่อไม้ส้ม ของชอบ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ตาหน่อย ชอบมาก ไม่เป็นสองรองใคร บ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องมา โดนแล้วนะพี่น้องเนาะ หายากเวียกยากงาน เดี๋ยวจักหน่อยพุ่นละจังสิย่างไส้กรอก ไปแจกครับผม พอดีฝนตก เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ผมใส่ผักถาดเลยครับผมอุ้ย ซิมก่อนเด้อ ขอซิม แซ่บมาก หอม หอมใบขิง ไปจัดไว้ที่ครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง
บ่ให้สัญญาณบ่ให้หยังเลย
สัญญาณยัง
ว่าข่อยถ่ายคลิปเด้อเฒ่าก็บ่ว่า
เอา
แน่เช
มา
ย
กินข้าวนำกันครับผม มันยังเรียวๆจังธรรมชาติพี่น้อง ถ่ายแบบเรียวๆ ครับ ปลา กรอบๆ ครับ มันกี้ขึ้น เดี๋ยวเรา ครับ เป็นอหย่างที่แต่หน่อยมากมาก แต่ว่า กินดู ไม่อาจจะปวดแขน เนาะ เกี่ยวกันบ่บุ
เกี่ยวแล้วหน่อไม้
ภาพชัดเจนมาก
เห็นฮอดหูของคน
พวกบู้กรอบๆครับผม แซ่บ แซ่บหลาย มื้อเช้าไปหาซื้อทาน ก็มี ไปซื้อเป็นสอบนะพี่น้อง
ถ่านก็ขายดีคือกัน
ถุงละ สอบละ70 บาท เจ้าบ้านจะหน่อย ทั้งกรุงเทพสอบ70 บาทเว้ย สอบปุ๋ยไหมพี่น้อง ทั้งบ้านพี่น้องสอบไปเยอะบาท คอมเมนต์มาใต้คลิปบอกนะเจ้า แต่ว่าซื้อมาเมื่อสอบ70 บาทมั้งแม่ เป็นบ่
170
ฮะ
170
ผมนึกว่า70 บาท170บ่อย่างนี้จะ70อู้ทานกับแพงกันตัวนี้เนาะ
ตะกี้150ขึ้น คือเส้น
170ปุ่นนะ ขอตัวทำด้วยพี่น้องจะหน่อยคิดว่า70 บาท ไม่ร่วมบ่
จักไม่หยัง นี่ไม่รวมน่ะ
ถ้าไม่ร่วมมันจังเทียมันกล้าบ่กล้า มันเศร้า
ดังติดง่ายอยู่ เพราะว่าเป็นเห็ดเทา
เป็นขี้เถ้า บ่ฮ้อนนะ บ่ฮ้อนแต่ว่าถ้าไปจับกับพ้อง มือพอง
ย่างฟ้องเนาะ
โดน
ใช้เวลา
ใช้เวลาโดน
ไอ้นี่ซื้อใส่
เพื่ออะไร
สองถุง
เอ๊ะ
ทาน ซื้อมาใส่สนอก
เพื่อ
ร้านเพื่อนบ่
นราธิวาสพุ่นแหล้วไปซื้อร้านสองถุง นั่งรถไฟไป
ไปครับเจ๊ ว้าวไป สอเฮ็ดหยังสันติ
ไปซื้อร้านค้าแถวบ้านนี่ตัว ซื้อทานสองถุง นั่งรถไฟไปซื้ออยู่ ก็บ่แม่นหรอก
คือบ่กินปลา
กิน
ย่างสลัด
มันมีเรื่องสับ
เนาะ ปลาดุกแซ่บคัก
จ้ะ
มันโตบ่ใหญ่แหมมันเลยแซ่บ
ของเลยครับ
ถ้าบ่ทันได้อาบหัวน้ำพี่น้องเฮ็ดเวียก
ผัวเว้าบ่ดีเด้อ ผัวเว้าบ่ดีเด้อ
เว้าดีเว้าไปแล้วอยากเว้าหยังก็เว้าซะ
ไปก่อนครับ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วไปกันเลยครับสวัสดีครับ